ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ เดินทางออกจากบ้าน มาขึ้นรถไฟ ที่หัวลำโพงจะไปด่านบ้านคลองลึก ใช้เวลาสองชั่วโมงพอดีครับออกจากบ้านก็ มานั่ง รถไฟ บี ที เอส ที่สถานีคูคตแล้วมาลงต่อที่จตุจักร ต่อใต้ดินจะมาขึ้นที่สถานีหัวลำโพงครับ นี่ภายภายในทางเดินภายในสถานีรถไฟหัวลำโพง ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมก็มาถึงหัวลำโพงแล้วนะครับ มาเพื่อ จะนั่งรถไฟไปด่านบ้านคลองลึก ไปเพื่อทำบุญครับ ก็ประมาณ ประมาณนั้น จะให้ชมบรรยากาศที่หัวลำโพงครับว่า เป็นประมาณไหนหลังจาก รถไฟสถานีที่วิ่งสายใต้ สายเหนือสายตะวันออกเฉียงเหนือได้ย้ายไปที่ ศูนย์กลางบางซื่อครับ ตรงนี้ก็จะเหลือแต่สายตะวันออกอันนี้รถไฟ ของอรัญญประเทศมาพอดีครับก็เลยกลายเป็นว่าคนเยอะ อยู่พอสมควร
โปรดทราบ
นี่ผมก็จะไปทางเข้า
ขณะนี้เหลือเวลาอีกประมาณหนึ่งนาทีจะได้เวลาขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามแปดเก้ากรุงเทพรามอินทราฉะเชิงเทราถึงกำหนดเวลา สิบสองนาฬิกาสิบนาที
นี่มีสายสั้นไปฉะเชิงเทราด้วยนะครับ
จะด้วยขบวนในลำดับที่เก้าจอดณสถานีกรุงเทพขอบคุณครับ
ทีนี้ผมให้ชมบรรยากาศภายในสถานีครับ วันนี้มาเดินทางในเวลาบ่ายครับ นี้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปซื้อตั๋ว ออกบ่ายโมงห้านาที ครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ได้ได้ตั๋วมาแล้วครับ รถออก บ่ายโมงห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดครับถึง อรัญญประเทศ นี้ก็จะให้ดูบรรยากาศภายในสถานีรถไฟก่อนว่าเป็นยังไง ก็ไม่ได้ โอ้โหเหลือเวลาโขเลยนี่เพิ่ง เพิ่งเที่ยงครับ <laughs> เพิ่งเที่ยงแล้ว เวลาเหลือเยอะกว่าที่จะ รถจะออก ที่จะทำตอนนี้คือยังไงครับ หากินกาแฟ อันนี้ก็ คนยังเยอะอยู่ครับเพราะว่า สถานีรถไฟตรงนี้จะออก เวลานี้กับบ่ายโมงอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยของสองสามขบวนครับจะไป สายทางเดี๋ยวนี้มีไปทางพัทยาด้วยนะครับ แล้วก็ไปทางอรัญญประเทศ ก็สายสั้นวิ่งชานเมืองก็มีก็จะประมาณนี้ แต่ข้างในหลงเหลงหลงเหลง อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศภายในหัวลำโพง ที่เห็น คุ้น มาตั้งแต่ไหนแต่ไรใครที่ใช้รถไฟ ก็ ผมก็ว่ายังไม่ถึงครึ่งนะครับที่เคยมาใช้บริการรถไฟคนที่ไม่เคยลงกรุงเทพนี้ก็มีอยู่ หัวลำโพงใกล้เป็นสัญลักษณ์ไปแล้ว เดี๋ยวผมจะพาให้ชมข้างในครับ ตอนนี้ผมเดินเข้ามาถึงในหัวลำโพงแล้วนะครับ สภาพ ตรงนี้เมื่อก่อนนี้จะเป็นที่จอดของพวกสายสายเหนือครับตอนนี้จะไม่มีแล้ว และตรงนั้นก็จะเป็นสายตะวันออกเฉียงเหนือที่เห็นจอดอยู่นั่นคือของบ้านคลองลึกแล้วครับ สายตะวันออกเลยไปด้านซ้ายนู้นจะเป็นของทางไปสายใต้แต่ก็ไม่มีมาจอดแล้ว ตอนนี้ก็หัวลำโพงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เงียบ เดี๋ยวผมจะ ให้ชมบรรยากาศภายในสถานีรถไฟหัวลำโพงแล้วก็ตามสถานีบางสถานีที่จนจะถึงบ้านคลองลึกนะครับว่า บางสถานีผมเคยไป <laughs> เคยผ่านแล้วสวยครับ ตกแต่งสวยผมจะถ่ายภาพบรรยากาศให้ดู ด้วยว่าเป็นยังไง จนถึงสถานีบ้านคลองลึกแล้วออก ไปจะไป โรงเกลือไปยังไงแล้วก็ไปทำบุญฝั่งโน้นเขาจะไปยังไงเดี๋ยวไปดูตามดูในคลิปแล้วกันครับ นี่คือคือการเดินทางครั้งที่หก ครับที่จะไปในสถานที่อโคจร ก็ตั้งงบไว้หนึ่งหมื่นเหมือนเดิมครับก็บวก สองพัน ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ก็ไม่ให้มากกว่านั้นสำหรับวันนี้จะไปถึงโน่นก็เวลา สิบเจ็ด นาฬิกากว่าครับก็เหมือนกับว่าก็ต้องเล่นทั้งคืนถ้าโลห้องเอาห้องไม่ได้ก็ต้องเล่นไปเรื่อยจนถึงสว่าง ถ้า สู้ไม่ได้ก็กลับเช้าครับก็ประมาณนั้น อันนี้ก็คือสถานีรถไฟกรุงเทพครับ มียายเขาเดินทางมาจากไหนไม่รู้ น้องก็ช่วยหิ้วของไงฮะนั่งพักเหนื่อยเดี๋ยวเราพอไปหารถเข็นมาให้ละ ถ้าตะพานหิน ตะพานหินนี้มันก็ไปทางพิจิตร เขายังวิ่งอยู่เหรอครับ เนี่ย เขาไปบางสถานีนี่จะทำให้ผู้โดยสารสับสนนี่ครับของบ้านคลองลึกรถยังไม่เข้ามา อันนี้พระจอมเกล้าครับ บ่ายสองสี่สิบก็คือรถวิ่งชานเมือง ก็จะให้ชมบรรยากาศรอบนอกอีกทีหนึ่งครับออกมานิดนึงก็ มีสถานีรถโดยสารมีรถแท็กซี่มี แถวมีร้านค้าก็ประมาณนั้นครับ ก็ สภาพสิ่งแวดล้อมภายในหัวลำโพงเมื่อก่อนนี้ คนก็คงเต็มเต็มไปประมาณนั้นเดี๋ยวผมจะลองไปกินกาแฟรอรถไฟนะครับ <coughs> ก็มีสตาร์บัคกับกับอเมซอน ก็สตาร์บัคนี่สมัยก่อนที่เคยกินมันร้อยยี่สิบบาทแต่ไม่รู้ตอนนี้มันเท่าไหร่อเมซอน ก็หกสิบบาทผมไม่รู้ว่าเขาจะขาย ราคาเดียวกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ก็ดูก่อนนะครับ นี่ก็คนมารอซื้อตั๋วสายตะวันออก ตอนบ่ายนี้คนเดินทางเยอะกว่าตอนเช้าเท่าที่ฟังมาครับ ก็จะดูว่าตอนที่ผมไปรถจะเยอะคนจะเยอะหรือเปล่านี่คนก็รอ รอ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 น่าจะไป สายตะวันออก บ้านคลองลึก เดี๋ยวผมจะขึ้นไปกินกาแฟรอ ทางเนื้อนนก็มีของ ก็แบ็คแคนยอนนี่ครับไม่ใช่สตาร์บัคอเมซอน ผมอยากรู้ว่าแบ็คแคนยอนตอนนี้เขาขายเท่าไหร่อเมซอนก็น่าจะหกสิบ อันนี้ผมจะลองกินกาแฟ แบ็คแคนยอนเขามีอาหารด้วย เอสเปรสโซ่แก้วครับ เย็น แก้วเท่าไหร่ครับ ครับ
นี่ราคาพิเศษให้หกสิบเก้าบาท
ครับ ครับ หกสิบเก้าให้ไปแปดสิบอ่ะ กินกาแฟรอรถ ครับต้องรอรถไฟ เหลืออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งคนก็น่าจะ ตอนเย็นนี้น่าจะ คนไปเยอะกว่าตอนเช้าเดี๋ยวนะครับอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวผมจะลงไปใหม่ รถคงมาเข้ามา สำหรับกาแฟนี้เขาขายแก้วแปดสิบนะครับอยู่ในช่วงลดพิเศษก็บอกว่าหกสิบเก้าบาทประมาณนั้น ก็เพื่อนๆที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามช่อง ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวนะครับเพื่อนสายเทาวันนี้ ผมก็จะไปลุย สถานที่อโคจรดูว่าผมจะ บวกหรือให้มันอีก ก็ลุ้นตามชมด้วยกันครับ ตอนนี้ ตอนนี้รถที่จะไปบ้านคลองลึกได้เคลื่อนเข้ามาสถานีแล้วนะครับ สำหรับคนที่ จะขึ้นอยู่นี้ที่จะแย่งกันขึ้นนี่ก็หมายถึงว่า จะแย่งกันนั่งทางฝั่งซ้ายครับเพราะว่าขาไป ช่วงเย็นทางฝั่งซ้ายนี้จะไม่โดนแดดครับเนี่ยรถรถยังไม่จอดเลยเดินเคลื่อนใส่กันละ ผมก็คงไม่เคลื่อนอ๋อมันจอดได้ตรงไหนก็จะขึ้นตรงนั้นครับ นี้ใกล้ห้องน้ำคนก็ไม่เคยเรียกนี่เห็นไหมครับฝั่งฝั่งซ้ายจะเหลือว่างกัน เรียกเรียกสุดท้าย พอขึ้นมาสีสันหนึ่งคู่กับรถไฟครับขายของ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอะไรประมาณนั้น ก็หลังจากนี้ต่อไป ก็เดินทาง สิบเจ็ดนาฬิกา ห้าสิบห้านาทีครับก็ยังเข้าตอนตอนด่านด่านเขาปิด ที่สี่ทุ่มครับ ตรงนี้ก็จะใกล้ ห้องน้ำคนก็ไม่อยากเข้ามานั่ง ก็ เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีระหว่างทางครับสถานีสวยๆเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู สถานีรถไฟโยธกาครับ ใช้รถป๊อก โยธกา แสดงว่านัก อันนี้สถานีรถไฟบ้านปากพลี ปากพลีน่าจะอยู่ในนครนายกอยู่ สวย บ้านปากพลี สถานีรถไฟประจันตคาม
จากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึกท่านผู้โดยสารความประสงค์จะเดินทางไปด่านพรมแดนบ้านคลองลึกนำสิ่งของสัมภาระขึ้นจากหาที่นั่งบนของรถท่านที่เราไว้นะครับ
สถานีกบินทร์บุรี
ขอให้ผู้นี้เมื่อออกจากสถานีกบินทร์บุรีไปแล้วมุ่งสู่ผู้โดยสาร ป้ายรถกบินเก่าสถานีหนองสังและขึ้นสถานีตลอดไป
ระหว่างทางนั่งรถไฟมาก็เห็นวัดหนึ่งเห็นเจดีย์สวยๆอยู่ สามสี่เจดีย์ครับถ้ามีโอกาสเอารถมาเดี๋ยวผมจะแวะ ลงไปถ่ายคลิปปล่อยผ่าน ระหว่างทาง รถไฟ และแล้วรถไฟก็มาถึงสถานีบ้านคลองลึกครับ ตามกำหนดการเขาบอกว่าออกจากโน่นบ่ายโมงห้านาทีจะถึงนี่ ที่สิบเจ็ดนาฬิกา ยี่สิบเจ็ดนาทีตอนนี้ก็สามสองนาทีก็เลทไปห้านาทีครับก็ประมาณนั้น ก็ดูบรรยากาศครับคนลงจากสถานีก็ไปประมาณนี้ เดินออกจากในรั้วสถานีรถไฟมา ถ้าเลี้ยวขวาไปโรงเกลือนะครับตลาดโรงเกลือนี้เป็นตลาดใหญ่ที่สุดในเอเชีย ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะข้าม ฝั่งประมาณนั้น ให้ทายไม่ตาย จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นี่ครับ ก็จะเข้ารูแคบแคบ เห็นนมนมก็ขายดีมาก ก็สำคัญนะครับ พอข้ามไปฝั่งโน้นเขาก็ขายอีกราคาหนึ่ง เริ่มมีคนมานั่งขายของตามทางนี่อีกแล้ว ก็ส่วนมากพ่อค้าแม่ค้าที่มานั่งนี่ก็เป็นชาวเขมรประมาณ นี้สำหรับ ก็ ถ้าเข้าไปในเขต ตรงนี้ไม่ใช่ที่ทิ้งขยะ ถ้าเข้าไปในเขตเขาก็จะไม่ให้ถ่ายรูปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู เขตประตู จังหวัดสระแก้ว บรรยากาศเนี่ย เขาจะไม่ให้ถ่ายรูปแล้ว ก็จะมีสัญลักษณ์ มียักษ์ นะฮะประตู